แล้วมันจะได้เรื่องเหรอพ่อไอการอพยพสัตว์เนี่ยฮะ
มึงอพยพตีนมึงลงไปซะเลย ฮะไอ้ลูกเหี้ยมึงยืนอย่างเงี้ยยืนบนหัวกูซะเลยไม่ดีเหรอฮะ มึงเคยสนใจบ้างไหมเป็นถึงลูกผู้ใหญ่บ้านวันๆเอาแต่เที่ยว ไม่เคยสนใจช่วยพ่อแม่เลย แล้วมึงดูมึงคบเพื่อนสิ หน้ามึงก็เหี้ยอยู่แล้ว ยังคบเพื่อนหน้าเหี้ยอย่างนี้อีก ดูไอ้นี่เด็ ฟันยังได้ตีนไดโนเสาร์ มึงดูชาวบ้านชาวช่องมันได้ฟันเขายังไงจัดเดี๋ยวฟันขูดหน้าแม่งเลย แล้วผมทรงอะไรเนี่ยฮะ มึงตัดผมเหมือนชาวบ้านเขาบ้างไหม มึงตัดร้านไหน
พ่อผู้ใหญ่ไปตัดเลยครับ
กูจะไม่เผาร้าน มึงจำไว้นะไอ้จิว ให้เสร็จงานนี้ก่อน กูจะพามึงไปหาหมอพรทิพย์ จะไปตรวจ ซี เอ็น เอ็น
ดี เอ็น เอ พ่อผู้ใหญ่
เหมือนกัน มึงอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงอะแดกรกแม่ แม่ตายเพราะมึง สงสัยอีตอนคลอดเนี่ยเอาตีนออกมาก่อน มึงถึงกวนส้นตีนอย่างนี้ ลูกเหี้ยไม่สนใจเขาเลย